独自在散步，高处未算高。命运在冷笑，硬是全无路。浮。
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบฉีเส้าเฉียนจากกระบี่ไร้เทียมทาน ไปเปียวจากยอดยุทธจักรมังกรฟ้า หลิวเตอร์หัวจากผู้หญิงข้าใครอย่าแตะ แสดงว่าเราอยู่ในยุคเดียวกัน บทเพลงจากหนังจีนจอแก้วในยุคนี้จะถูกย้อนอดีตกลับมาให้คุณรำลึกถึงอีกครั้งหนึ่ง ถ่ายทอดโดยเหล่านักร้องชั้นนำที่คุณรู้จักกันดี อาทิ เจินเจิน ผุษดีเอื้อเฟื้อ อิ๋วพิมพยมเรืองโรจน์ ระวีรัตติการ สุนทรีจวบสมัย ลินลินอินไทยแลนด์ อัญญาภาทรัพย์จูงสกุล ลัดดาตรีระพงษ์พิชิต และออสวงวินโดว์ส ในคอนเสิร์ตอมตะเพลงดังหนังจีนแห่งสยาม อาทิตย์ที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ บ่ายโมงตรง โรงละคร M-THEATRE ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ สอบถามรายละเอียด ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ เก้า หก หก สอง แปด ครับ
当天一的不自知，风爱方知会今生极痴。有灵有爱有情有生有死有义。